ปคม.ทลายแก๊งแม่เล้าวัยใส ชวนเพื่อนค้าพรหมจรรย์แสวงหาประโยชน์แลกวัตถุนิยม จีนเทาเงินหนากว้านซื้อพรหมจรรย์เด็กทั้งจังหวัดเกือบ 6 ล้านบาท
ซึ่งข้อหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันเป็นธุระจัดหาขายจำหน่ายพามาจากหรือส่งไปที่ใด โดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี ผู้นั้นกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
วงรอบเหยื่อผันตัวชวนเพื่อนค้าความบริสุทธิ์ก่อนโดนข้อหาหนักค้ามนุษย์ เมื่อเป้าหมายคือเงินแล้วสังคมจะอยู่กันอย่างไร
ครับ ขอเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาครับ
ครับเรียน พี่น้องประชาชนผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ โดยกองบัญชาการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ ซึ่งท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มอบหมายให้ผมพลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภาผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เป็นผู้นำเรียนผลการปฏิบัติของหน่วยครับ คือ
ทำความผิดนะครับจำนวน5ราย ซึ่งเด็ก จำนวน5รายเนี่ยครับก็เคยเป็นกลุ่มที่เคยเป็นเหยื่อมาก่อนที่ให้บริการทางเพศกับนายทุนจีนคนนี้มาก่อนนะครับ สุดท้ายครับผมขอสรุปแผนประทุษกรรมไว้ดังนี้ครับโดยกลุ่มผู้ต้องหานะครับจะร่วมกันติดต่อชักชวนเด็กหญิงอายุต่ำกว่า18ปีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ยังไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับ บางรายนะครับมีถูกหลอกว่ามา พามาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครนะครับและถูกนำพาไปให้บริการทางเพศโดยไม่สมัครใจ ที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองกรุงเทพกับผู้ซื้อบริการซึ่งเป็นนายทุนจีนเทา โดยระหว่างมีเพศสัมพันธ์นะครับไม่มีการป้องกันก็คือไม่สวมถุงยางอนามัยนะครับซึ่งเสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์นะครับ ซึ่งจากเมื่อให้บริการทางเพศเสร็จจะได้รับค่าตอบแทนนะครับคนละประมาณ 200,000 บาท ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหานะครับที่เป็นผู้จัดหาหรือแม่เล้านะครับจะหัก ไว้ประมาณ 100,000 บาทครับ ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จากที่กองกำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับได้รับข้อมูลจากมูลนิธิลิฟอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ เป็นการตรวจสอบจากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะพบว่ากลุ่มเด็กแล้วที่เป็นผู้ต้องหานะครับและเหยื่อนะครับ มีการโพสต์รูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพเงินสดนะครับจำนวนมากนะครับมีโพสต์รูปโทรศัพท์รุ่นใหม่ ที่มีราคาสูง แล้วภาพถ่ายในโรงแรมหรูนะครับ รวมถึงภาพถ่ายตนเองในสนามบินนะครับ จากการสืบสวนนะครับเราจึงทราบว่า ในช่วงแรกนะครับช่วงปลายปี 2565 นะครับ จะมี แม่เล้าหรือว่าผู้จัดหาเนี่ย1คนนะครับ ก็คือ จะ ตัวเงินจะผ่านแม่เล้าก่อนนะครับแล้วก็จะส่งไปที่ตัวเด็กต่อไป ต่อมาในช่วงต้นปีพ.ศ. 2566 นะครับ จากการสืบสวนเราจึงพบเพิ่มเติมนะครับ การโอนเงินเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นผ่านแม่เล้าสองคนนะครับ ก็คือ จากที่เป็นผู้จัดหาเมื่อปลายปี
เบื้องต้นใน7รายนะครับ ก็จะเป็นผู้ใหญ่2รายนะครับ แล้วก็เป็นเด็กอายุต่ำกว่า18 5รายนะครับ ซึ่งเป็นการจับกุมตามหมายจับ2ราย แล้วก็เป็นการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาอีกจำนวน5รายนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยความผิดทั้งหมดเนี่ยก็จะมีหลายข้อหามากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของการดำเนินการก็จะให้ทางพันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุขนะครับ ให้พันตำรวจตรีกรกฎศรนิกรนะครับสารวัตรกองการ4กองบังคับการปราบ